รัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หน เป็นภาพยนตร์รักที่พูดถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกๆ เจ็ด ปีของชีวิต 14 เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หน ที่ได้เก้า จิรายุและปันปันสุทัตตามาเป็นคู่รักรุ่นใหม่ในยุคที่อะไรๆก็ต้องแชร์ในโลกออนไลน์
ในเรื่องรับบทเป็นป่วนนะครับ ป่วนนี่ก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชอบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ อะไรอะไรก็จะต้องโพสต์ อะไรอะไรก็จะต้องถ่ายคลิป
ก็ทำให้เกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างในเรื่องอะค่ะ
จากในหนังที่เห็นว่าทั้งคู่ดูเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่คล่องแคล่วในเรื่องเทคโนโลยีกันขนาดนี้แต่เชื่อไหมครับว่ากว่าจะมาได้ขนาดนี้พวกเขาต้องเตรียมตัวและเวิร์กช็อปกับของอินเทรนด์ใหม่ๆกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
ก็ต้องฝึกพิมพ์ดีดเพราะว่าในเรื่องก็อาจจะต้องพิมพ์คล่องเป็นแบบเซียนคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับ
ส่วนปันปันก็ไม่น้อยหน้าเพราะว่าก่อนหนังจะเปิดกล้องก็ต้องหัดเล่นอูคูเลเล่ให้เก่งให้ได้
ก็ไปฝึกอยู่เป็นเดือนนะคะ เพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยเล่นกีตาร์อะไรเลยค่ะ
มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับความทุ่มเทของพวกเขาได้ในรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หน